เรื่องเสียงเพลงแห่งการอยู่รอด ในยุคไดโนเสาร์อันไกลโพ้นมีดินแดนอันกว้างใหญ่แห่งหนึ่งชื่อว่า ทุ่งกว้างแห่งเสียงกังวาน เป็นที่รู้กันว่าไดโนเสาร์ที่นี่มีความสามารถพิเศษในการสื่อสารผ่านเสียงร้องที่ไพเราะและซับซ้อน พวกเขาใช้เสียงเหล่านี้ในการเตือนภัยหาคู่และแม้แต่การรักษาโรค แต่แล้ววันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดไดโนเสาร์ทั้งหมดในดินแดนนี้สูญเสียความสามารถในการส่งเสียงร้องทำให้พวกเขาไม่สามารถสื่อสารกันได้เกิดความวุ่นวายและอันตรายมากมาย ท่ามกลางความโกลาหลมีไดโนเสาร์เด็กตัวหนึ่งชื่อ เมโลดี้ เธอเป็นพาราซอโรโลฟัสที่มีหงอนสวยงามบนหัวแม้จะไม่สามารถส่งเสียงร้องได้แต่เมโลดี้ยังคงได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านหงอนของเธอ เสียงนี้ทำให้เธอเกิดแรงบันดาลใจที่จะช่วยเหลือเผ่าพันธุ์ของเธอ เมโลดี้ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาต้นตอของปัญหาและวิธีแก้ไขระหว่างทางเธอได้พบกับเพื่อนใหม่สามตัว หนึ่ง ริทึม สเตโกซอรัสที่ชอบเคาะแผ่นหลังของตัวเองเป็นจังหวะ สอง ฮาร์โมนี เบรคิโอซอรัสที่ใช้คอยาวของตนทำเสียงคล้ายเครื่องสาย สาม เทมโป เวโลซิแรปเตอร์ที่วิ่งเร็วและสร้างเสียงจากการเคลื่อนไหว ทั้งสี่ร่วมกันเดินทางผ่านภูมิประเทศที่หลากหลายทั้งป่าทึบทะเลทรายและภูเขาน้ำแข็งพวกเขาเผชิญกับอุปสรรคมากมายแต่ด้วยความร่วมมือกันพวกเขาก็ผ่านพ้นมาได้ โดยใช้เสียงที่สร้างจากธรรมชาติและร่างกายของตนเองแทนเสียงร้อง ในที่สุดพวกเขาก็ค้นพบความจริงอันน่าตกใจมีสิ่งมีชีวิตโบราณที่อาศัยอยู่ใต้พื้นดินกำลังดูดซับพลังเสียงของไดโนเสาร์ทั้งหมดเพื่อความอยู่รอดของมัน สิ่งมีชีวิตนี้เองก็กำลังทุกข์ทรมานและใกล้จะตาย เมโลดี้และเพื่อนๆตระหนักว่าพวกเขาไม่สามารถทำลายสิ่งมีชีวิตนี้ได้ เพราะมันเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศพวกเขาจึงคิดหาวิธีที่จะช่วยทั้งไดโนเสาร์และสิ่งมีชีวิตใต้ดินนี้ ด้วยความคิดสร้างสรรค์พวกเขาเริ่มสร้างดนตรีจากเสียงธรรมชาติและร่างกายของตนเมโลดี้ใช้หงอนรับลมริทึมเคาะแผ่นหลังฮาร์โมนีสร้างเสียงด้วยคอยาวและเทมโปสร้างจังหวะด้วยการเคลื่อนไหว เสียงดนตรีที่พวกเขาสร้างขึ้นนั้นไพเราะและทรงพลังมันแผ่ซ่านไปทั่วทั้งดินแดนทำให้สิ่งมีชีวิตใต้ดินได้รับพลังงานที่ต้องการโดยไม่ต้องดูดซับเสียงของไดโนเสาร์อีกต่อไป เมื่อเสียงดนตรีดังก้องไปทั่วไดโนเสาร์ทั้งหมดก็ได้รับความสามารถในการส่งเสียงร้องกลับคืนมาพวกเขาต่างดีใจและเริ่มร้องเพลงร่วมกันสร้างซิมโฟนีอันยิ่งใหญ่ที่ผสานเสียงธรรมชาติและเสียงของสิ่งมีชีวิตเข้าด้วยกัน นับแต่นั้นมาทุ่งกว้างแห่งเสียงกังวานก็กลายเป็นดินแดนแห่งดนตรีและความกลมกลืนไดโนเสาร์ทุกตัวเรียนรู้ที่จะสร้างดนตรีจากสิ่งรอบตัวและแบ่งปันพลังงานเสียงให้กับสิ่งมีชีวิตใต้ดินสร้างระบบนิเวศที่สมดุลและยั่งยืน เมโลดี้และเพื่อนๆกลายเป็นวีรบุรุษและได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำวงดนตรีแห่งทุ่งกว้างพวกเขาสอนให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของการฟังเสียงรอบตัวการทำงานร่วมกันและการสร้างความกลมกลืนกับธรรมชาติ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งวิกฤตการณ์อาจนำไปสู่การค้นพบวิธีการใหม่ๆในการแก้ปัญหาการร่วมมือกันและการใช้ความคิดสร้างสรรค์สามารถนำไปสู่ทางออกที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์และที่สำคัญที่สุดการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนกับธรรมชาติและสิ่งมีชีวิตอื่นๆเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสุขและความยั่งยืน